เอกวายุมองเทศธนบุรีครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาอาทิตย์กว่าสองอาทิตย์
อืมซ้อมอยู่ที่มอกรุงเทพ
ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็น้องๆครับ
พวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ ยี่ห้าครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสามครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ไปปล่อยมาก็ วันนี้มาเกินอยู่ปอนด์กว่า
อืมถ้าน้ำหนักปล่อยๆอ่ะประมาณกี่กิโล
ไปปล่อยก็ประมาณห้าสิบสี่ไอ้ห้าสิบแปดประมาณห้าสิบแปด
อืมเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับรุ่นน้องนะปาฏิหาริย์
ครับ
สูง
น้องตะสูงครับ
อืมแล้วเขาเป็นมวยสไตล์อะไรเราจำได้ดูไหม
ดูอยู่ครับ
เขามวยสไตล์เลย
ก็มีลูกข้างลูกฝั่งหน้า
อืมแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็รอดูเอาข้างบนเนี่ยครับ
อืมอย่างเปิดโควิดมานี่ได้ต่อยมั้งยัง
ไม่ได้ต่อยเลยครับ
เป็นไฟต์แรกเลย
ครับ
แล้วอย่างตอนต่อยเสร็จแล้วปิดโควิดนั่นต่อยไว้ที่
อตกครับ
วันนั้นเจอใคร
แพ้เพชรสมาน
อืมตอนนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสองครับ
วันนี้ต่อยร้อย
ยี่สิบสาม
มีปัญหาไหมอย่างนี้น้ำหนัก
ไม่ครับ
อย่างเมื่อกี้สอบแล้วเกินอยู่
ปอน
หนึ่งจุดสามแต่ก็ไม่มีปัญหาเนาะคือเหมือนมาวิ่ง
ครับ ไม่มี ใช่ครับ
อืมแล้วตอนนี้ร่างกายเราเป็นไงบ้างกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ ร้อย
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะสมบูรณ์
ครับ
เราต่อยมวยมารูๆนี่ทั้งหมดกี่ร้อยนะ ต้องตีเป็นร้อยละ
ไม่แน่ใจครับ
ถึงร้อยกว่าสองร้อยได้เนาะ
ครับ
อ่ะเราคนจังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็วันนี้ทำเต็มที่ครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ครับผมมากน้องชาย